กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จะมากินซั่วข้าวปุ้นน้ำปลาแดกพี่น้องนี่ ข้าวปุ้น อยากมืดเนี่ยพี่น้องเออไฟบ่อยากแจ้งปานใดเนาะพี่น้องเนาะอืม ถ้าสิมาปรุงกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ บักเผ็ดป่นพี่น้อง บ่ได้กินหลายมื้อแล้วตั้งแต่มาอยู่หนองคายยังบ่ได้กินซั่วข้าวปุ้นจ้ากมื้อพี่น้อง นี่นี่แหละจะกินคักๆแซ่บๆเบิ่งจะแม่นก็ยากค่ะอืม นี่เผ็ดๆจักหน่อย อืมเผ็ดๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ผงชูรสพี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้นี่ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายนัวหลายพี่น้องเอ้ยมีของแซ่บของนัว แล้วก็น้ำตาลพี่น้อง นี่น้ำตาล แล้วก็ วัตถุดิบของเราพี่น้องขาดได้ปลาแดกต้ม ปลาแดกต้มแม่เหรียญพี่น้องนัวนัวปลาแดกยี่ห้อนี่พี่น้อง นัวแต่กลิ่นบ่บ่ปานใดกลิ่นจากเหม็นแต่รสชาติสุดยอดพี่น้อง บ่ได้มาโฆษณาให้เขาได้พี่น้องเอ้ย อืมเขย่าก่อนดื่ม ต้องเอาบ่วงรองมาสิโจ๊ก นี่ใส่ไปรสสองบ่วง เดี๋ยวมันจะแห้งพี่น้อง เพื่อขาดบ่ได้น้ำต้มอุ่นๆพี่น้อง อืม มานี่โซยเข้าไป ว้ายพี่น้องเป็นตาแซ่บครับ เบิ่งสีสันพี่น้อง ตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อผู้ใดยังบ่กินข้าวกินปลาฮะ มืดเนาะพี่น้องเนาะอยากมืดอืม อยากหวานเนาะเติมน้ำตาลนิดนึง หวานทั้งน้ำตาลหวานทั้งผงชูรส <laughs> มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ เออเออเออหามองห้อยสามี ไอ้อยากสิใส่ไอ้ ไปเอาบักสตอให้ไปกันได้ไปเอาบักสตอให้เอาเนี่ยสตอดองในตู้เย็นฮะ แจ้งขึ้นมาจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ล้างมันด้วยเด้อเอามาจากสิบสองสิบสามเม็ดล้างน้ำมันนั้นสตอดองพี่น้องค่ะก็ได้ดอกมันก็ขอบคุณ พักเขากับจะมีโหระพาพี่น้อง โหระพาอะไรกับบักเขือพี่น้องเออ เขาล้างเรียบร้อยเลยนะ บักเขือ ไม่ได้กินโดนเลยพี่น้องที่ข้อเดือนแล้วก็ได้กินข้าวปุ้นซั่วปลาแดก ของมากของโปรดค่อย อากาศร้อนอากาศเอาพี่น้องเอ้ย อยากจืด มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ ก็จะไม่ค่อยเห็นคักอะไรแล้วพี่น้องเนาะ สีสันนับประเดกตรงตัวของคุณนะ เอาเห็นน้ำมาได้มาสีนี้อ่ะ น้องมาเด้อมาเด้อ อืม แซ่บ ล้างยังสตอดองพี่น้องค่ะผมได้กินกับ ซั่วข้าวปุ้นแซ่บเวอร์ มาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำกับมายื่นมือเข้ามาทั้งจอพี่น้องผู้ใดกินโดดแล้ว บอกเพชรอีก ยากหน่อย บอกค่อยเพชรพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนร้อนอ้าวเอาพี่น้องเอ้ยป่านน้ำฝนสิตก พายุสิเข้าอืม แต่บ่เห็นมีท่ามีทีแห้งฮ้อนแห้งเอาอยู่เนี่ย เอาโคตรโพยอีกนะ รอบนี้บ่ได้ใส่กับปีพี่น้อง อืม อยู่ห้องนอนหลายจนหน้าบวมเบิดพี่น้องตากระบวม โหระพาของหมักค่อย สตอนี่แซ่บเป็นยามกินพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใช้มือ สดน้ำปลาแดกนัวๆพี่น้อง ไอ้เอาทิชชู่มาให้เฮาเนี่ยไอ้ แล้วแรงเลยพี่น้องบอกกินข้าวเลย อืม กินข้าวปุ้นก็แล้วแรงเลย บ่อ้วนพร้อมพี่น้อง สำหรับคนที่ว่าย่านอ้วนยันหยั่งบ่อ้วนเด้อของมักของดองบ่อ้วน บางคนก็กินข้าวปุ้นกับย่านอ้วนเป็นมนุษย์ จะกินหยั่งตักกันอันนี้กับย่านอันนั้นกับย่าน จ้างยำแต่ลูกเลยร้ายมันสิผ่านพ้นไปแล้วพี่น้องเนาะ ค่อยเบื่อค่อยจะไปเหตุการณ์เหตุงานแล้วค่อยเบื่อแฮง อยู่ต่อห้องจักเกตหยัง ก็จะไปหาเหตุการณ์เหตุงานแล้วนี่ ขาดรายได้มาหลายมื้อหลายเว้นแล้ว จะไม่ยากเป็นซาอย่างว่าพี่น้องเอ้ย ตอนยังค่อยอิสา อิสาพวกไม่ได้หยุดงาน พวกได้เห็นงานก็เจ้ายังบอกตายพี่น้อง ห้าวแล้วอยู่แต่ห้อง ทำมาหากินอย่างกันยาก อืม เบื่อแล้วอยู่หลายมื้อเลยเนี่ย เอาไปปลูกกับติดต่อพี่น้องเลย มันติดง่ายพักอันนี้ไปเสียบไว้ซื่อๆนี่มันก็ติดแตกออกมาพี่น้องพักอันนี้ฮะ เหลือพา แซ่บพี่น้อง ข้าวปุ้นครึ่งกิโลเลยนี่ แซ่บอืม เผ็ดง่าย แต่ก็แซ่บแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮา ใส่น้ำปลาแดกจังหน่อย อืม จังหน่อย อืม แซ่บ เบิดแล้วพี่น้อง เราจะน้ำปลาแดก แซ่บอีหลีพี่น้องเออ อืม บ่ได้กินโดน โดนแห้งมาอยู่หนองคายแล้วหากันได้กินพี่น้องอืม กสิไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะขอบคุณขอบใจคนที่รับชมคนที่ติดตามนะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กดติดตามช่องเนาะพี่น้องเนาะให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเอ้ยให้ร่ำให้รวยเด้อ